กับงานไฟตูมกายโสพี่น้องจุดแรกที่เฮาสิจอดคืออีหยัง
อันนี้อันนี้หวานมัน อันนี้หวานมัน
เกาลัดตัวนี้หวานมันตัวนี้มันบ่
เออ
ลองทั้งสองอย่างบ่เอามา
เออ
แก้ได้บ่ โอเค ตัวนี้หวานมันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียก อืมแม่นครับว่าหวานมัน เออคืออยู่
พูดปะ
คือคือคือขันแนวนี่
ของยาย
อืม แก้วพี่น้อง หัวไม่ไหม้เลยนะครับ
ร้อยยี่สิบใช่ค่ะ
ผมจะว่ามีสิพาทั่ว งานไฟตูมกาจังหวัดยโสธรนี่พี่น้องเด้อ อยู่หน้าโรงเรียนสุขอยู่ข้างที่ว่าการอยู่หน้าที่ว่าการเลยพี่น้องผมอืม เดี๋ยวเจอกันมันมีหลายแนวให้อย่างดิแต่ว่าจริงๆแล้ว เอาพ่อสังเก็บมือหนามากกลางคืน มือนี่ที่ภารกิจมา กลางเว้น อืม เดี๋ยวพาเบิ้งของกินเอาที่ล่ะเอาแบบใส่ถ้วยกินเลยว่าจังสดดีป่ะ บ่ครับเอาเลยใส่ถ้วยกินเลยฮะ กินมันต้องกินข้าวทีมันต้องกินสดๆแนวนี้พี่น้อง โอเคครับยังไงก็ได้ยำเลยบ่ครับ โอเคครับผม ยำหอยนางรมพี่น้อง ต้องกินไม่ไหม้แนวนี้ว่ามีว่าสดคันซื้อไปกินเฮียนถามว่าสะดวกสบายบ่ก็โอเคครับเพิ่นเตรียมเครื่องไว้ให้แต่บ้ามีอยากกินสดๆข้าหมองเลย บ่น่าจะเหลือพี่น้องต้องขายเบิดแน่นอนล่ะมื้อแรงคนคนเยอะไหมครับ
เพิ่งมาวันแรกค่ะ
วันนี้วันแรกใช่ไหมฮะอืมบ้ามีก็มามือแรกคือกันเดี๋ยวเบิ่งกันบางร้านก็เขาก็เปิดบางร้านก็ บ่ทันเปิด ก็คงจะเต็มแหละ เดี๋ยวคำนวณเบิ่งแล้ว
ราชาหอยอีสาน
หึ
ราชาหอย
ราชาหยังก่อน
หอยอีสาน
ราชาหอยอีสาน อืม
พายเรือ
อ๋อนี่บ่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเชอรี่พี่น้อง เอาตะหมักอุ้ยเบิ่งเพิ่นยำเป็นตาแซ่บ
ใส่กล้วยเลยนะคะ
ครับผมใส่เลยครับกินเลยมีมีช้อนให้ด้วยไหมฮะมีนะ อืม อืม ว้าวมันต้องแซ่บแน่นอนว่ามีคิดไว้คิดไว้แล้ว เดี๋ยวกันมีโอกาสว่ามีชาวบ้านมานางสองขางฟังนั่นเป็นแมงอ่าเป็นแมลงแปลกๆที่เขาไม่เคยกินทอดแล้วมันมันสุดยอดแน่นอนพี่น้องฟังทางนั้น เดี๋ยวเขาข้าวหลังเขายังไปกัน ไปครับขอดูหน้าตาหน่อย อุ้ยสวยงาม แก้วพี่น้องผม อืมพูดนะน้องๆแล้วเรียนต่ออแต่แอะ อืม หึ
ถ่ายตั้งแต่
อ๋อเป็นจังซี่ป่ะ อืมถือไปดิ ขอซีมหน้าร้านเลยกินไม่ต้องกินหน้าร้าน อ๋อต้องใส่บ่วงเป็นป่ะ เดี๋ยวหนุ่ยจับไว้หน่อยนะ อันนี้เพิ่นย่ำแล้วเนาะหนุ่ยเนาะ ว้าวพี่น้อง อู้ แบบ แบบ หอมอ่ะหอมมาก
ปวดเขียว ต้องปวดเขียว เล็กน้อยเลิกเรียนเต็มเลย
ด้านนี้ไม่ต้องเปิด
มาเนี่ยจะกินให้เมืองบ่ปวดเขียว
น้ำน้ำน้ำ น้ำหน่อย อืมจัดไป เป็นไงโอเค อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
ของร้าน confirm พี่น้องแซ่บ
ราชาหอยอีสาน
ว้าวน้องๆแต่ผู้หน้าตาดีๆป่ะ อืม
ใช่หนูก็เพื่อนเมีย
ครับ
มีตักปลาด้วยเหรอ
ว้าว
เดี๋ยวกลับซื้อก็ไปกับพวกมัน
ปังเวอร์ อีกปีหนึ่ง อือหืออือหืออ่ะ ปลากายกับเป็นตาแซ่บเห็นไหม
เอาไหมนะ
<coughs> มันจะมี มีเห็ดมีปลากายมีหมึกบ่ตัวไหนชิมฮะ
มีปูชิมได้ทุกอย่าง เหลือแต่ปู
ลุงชิมเห็ดดู
ชิมเห็ดเหรอ อันนี้เห็ดเหรอ ไม่รู้อ่ะชิมเบิ้งเห็ด
เนี่ย เห็ดอะไรเห็ดหอมเหรอคะ เห็ดอะไรคะ
เห็ดเข็มทองเห็ดหอมเห็ดมูจิเห็ดสามอย่างเลย
รวมกัน
รวมกัน แล้วก็ปลากายปลาหมึกปู รวมได้หมดราคาเท่ากัน
อ๋อรวมเลยฮะขนาด
ขีดละสี่สิบสามขีดร้อย รับเท่าไหร่ดีคะ
เอารวมกันมาร้อยหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ปลาหมึก มามาในอันกันแนวนี้ต้องเชื่อในอันว่ะ ว้าว น้องๆนักเรียนนักศึกษามันต้องออกแต่แอะพี่น้องผมหน้าตาโคตรดีเลยคนยโสเฮา อืม อืมว้าวว้าว มาท่วมพอดีบ้ามีมาตัดผมเดี๋ยวนี้เรามาเจองานนี่บ่ได้บ่บ่บ่รู้จักว่ามันจะมีงานนี่บ่รู้จักว่ามันจะมีงานนี่ อือหือ เออแซ่บดีอ่ะ
แต่ปะต้องกินอันไหนอ่ะ
อร่อย อร่อยโอ้ขันจะเอาไปกินกับ
อยากชิมเห็ด
ขันจะเอาไปกินกับเบียร์นี่เบิดมีมีเท่าไหร่กับเบิด มองมากเลยกับน้ำเก๊กฮวยมีฟองผมบอกเลยมีเท่าไหร่ก็หมดแบบนี้ <laughs> ครับใช่ อืมต่อออแต่แอบพี่น้องผม หน้าตาดีทุกคนเลย เอ๊ะเด็กหน่อยในเมืองมีคนหน้าตาดีๆปะแบบ อ่ะอีหยังไก่ทอดบ่บาทนี่โอ้โหซุ่มนี่เด็ดพี่น้อง ซุ่มนี่มันเด็ดแล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบว้าวว้าวว้าวทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะพี่น้องเนาะฟังทางนี้เขาบ่ต้องไปเบิ่งให้เขาโฟกัสอยู่ฟังทางนี้ เออ ไก่ทอด ว้าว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 ทุกร้าน ว้าวทุกร้าน สามสิบ สินเอ้เฮาสิซื้อทุกร้านบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> มันสิซื้อทุกเดียวเอาเบิ่งก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่สวยงามอ่ะมีแต่น้องๆนักเรียนนักศึกษาทั้งนั้นเลย อืมเต็มถนนเป็นมือเพิ่นว่าเป็นมือที่สองแต่ว่าว่ามีเบิ่งแล้วน่าเป็นทางการน่าจะมืออื่น มืออื่นน่าจะเป็นทางการพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ออกถนนใหญ่กันเดี๋ยวเขาเอาไปบ่ไป เดี๋ยวเขาไปเบิ่งถนนใหญ่กันลูกชิ้นเอาไหมลูกชิ้นสามสิบบาท ลูกชิ้นหมู อืมอ่ะไป เหรอ เมืองการย่างดีเด้เพิ่นว่า อุ้ยกุ้งเป็นเป็นถาดเลยพี่น้องกุ้ง
แกง
บ่เอาอยู่อ่ะเอาดอกไป ย่างลูกชิ้นยักษ์ ว้าวว้าวว้าวมีแต่ผู้ดีๆงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องผมแม่งโอ้โห หัวกันสดๆใหม่ๆอ่ะอืม พระจางใส่กรอกพี่น้องอืม เดี๋ยวเขาเลี้ยวซ้ายไปเบิ่งงานบ้ามีวะจริงๆน่าจะเป็นมืออื่นพี่น้องน่าจะเป็นมืออื่นนะ เพราะว่าสังเกตว่าปกติคันซ้ำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมขายแม่นบ่เพราะว่าบางร้านยังบ่ทัน บางร้านนี่ มาไกลไปไหนกับพ่อกันเนาะครับ <laughs> ครับผมครับผม อ่ะ ไกลปานใดกับพ่อกันไปท่านแม่ค้าบางท่าน อ่าแม่ค้าบางท่าน เพิ่นกา เพิ่นกลับไปขายของถมอยู่ทางบ้านบ่าวมีก็เลยมาพอกันเป็นตาแสบ อืม บู๊ อยากย้อนไว้ได้เด้พี่น้องปานเขาแถวยังมือเช้าสองโมงเช้าดีเดียวนี่พุ่นน่ะก็ออแต่แออยู่ผู้ใดก็ได้ จ้าเอ อ่ะไป อุ้ยแซลมอนย่ำพี่น้องมีพร้อมเว้ย อืม อืม น่ากินมาก สุดกว่านี้ว่ามีอีกแล้วก็สิว่าอ่ามื้ออื่นเป็นทางการก่อนเนี่ยว่าเห็นบ่มัน อ่า มันมีหลอกว่างหลอกบ่ว่างจังซี่มองนี่ก็คือหลอกว่างมันบ่บาททางพี่ก็น่าจะเป็นอ่าในลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ขนมขบเคี้ยวเสื้อผ้าคันเดาว่าผิดนะน่าจะเป็นแนวนั้นพี่น้องผม ฟังทางนี่น้องๆนักเรียน เลือกมาปุ๊บก็สิพากันยาง พากันยางมาจังซี่ บ่ว่ามันดีไอคอนพี่น้องป้ายบักใหญ่หนึ่งโอ้ย เสียวหลังวาบ อ่ะ งานของที่ว่าการจริงๆไฟตูมการเริ่มมืออื่นนะพี่น้องเด้อมืออื่นมื้อนี้วันที่เท่าไหร่อีสานบ้านใครหน่วย มื้อนี้วันที่ห้าเริ่มวันที่หก หกพฤศจิกาหกพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเจอกันแท้กับไฟตูมกายังมื้อแรงเย็นนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นอ่ากำลังเดี๋ยว บามีผ้าเบิ่งพ่อให้หายอยากที่จริงบ่ฮู้ได้ว่าต้องมีงานแบบนี้แต่ว่า <laughs> ค่าหาตะปูตะปาตะนกตะหนูหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยกลายเป็น อู้ว้าว ว้าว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  อู้ยิ่งใหญ่อลังการตะการตาพี่น้องผมบ่ฮู้เด้นี่ แสดงว่าอีสานบ้านไข่นุ่ย ฮู้แล้วก็คงจะมา อืม โอ้ว้าว น้องหิน น้องหินก็มีน้องหินก็มา คุณเด็กน้อยเห็นบ่ครับ ฟังทางคุณ คือเอาง่ายๆทุกตำบลทุกอำเภอจะมาร่วมกันอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นงานจังหวัดแม่นบ่ล่ะครับของจังหวัดยโสธรพี่น้องผมเริ่มมื้ออื่นฮอดมื้อใดบ้างมีบ่ฮู้แต่ว่าคันพากันมาก็คือต้องมามื้ออื่นมามื้ออื่นนี่พี่น้องได้เบิ่งเต็มจุกเต็มอิ่มเต็มตาเต็มใจแน่นอนเพราะว่าเป็นมื้อเปิดตัวมันก็ต้องอลังการงานสร้างเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะน่าจะเป็นส่วนของตำบลนั้นของอำเภอนี่ไปประมาณนี้พี่น้องผม ว้าวโอ้คันมากลางคืนนี่แบบ คือคันมากลางคืนการันตีได้อย่างหนึ่งว่ามันต้องสมราคาสม หน้าสมตาของยโสธรชาวเฮาแน่นอนพี่น้องผมว่ามีการันตีความสวยงามซึ่ง หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆอ่ะมันก็จะมีแต่จังหวัดนี้ เท่านั้นของดีจังหวัดนี้จังหวัดใดมันก็มีเอกลักษณ์ของเขานำมาเบิ่งยโสธรพี่น้องผมอ่ะเชิญชวนทุกท่านเลยครับเด้อ อ้าวอยู่นี่มีหยังกินเนี่ย ย่างเมียแล้วกินพี่น้องจักจัน จักจันของแท้มา
เนี่ย
ว้าว
ที่ร้อยมันตัวใหญ่โพด
อืม กี่ล้านบ่
เออมันตัวใหญ่
กี่ล้านตัวบักเอฟ ร้อยหนึ่งแม่นบ่นี่
ห้า
ห้าสิบบ่
ห้า
เอาห้าสิบก็ได้หลาย
ไม่หรอก อ่าแต่ในอำเภอหรือเปล่า เป็นยังไงเนาะ
เขาอยู่ไปใส่อีกอ่ะ มันไปได้พุ่นก็ยังหน่อยหลายเด้อมวนแล้วก็เอาละมือไม่มากก็จังว่ากัน อืมอืม บ่ใส่ฮอดขี้กินฮอดขี้ กินขี้กี่ร้อนเลย
นั่นแหละ
อืมก็ขมผมดีอ่ะ
ตายแล้วมันตับเลย
เดี๋ยวขอเรื่องเอาไปกินทั้งรถอีกอ่ะ ว้าว
เราก็อยู่ฟูอัม
ยำหอยนางรมก็ล่มๆยังสิเฮ็ดผมส้มนี่ถูกต้องแล้ว <laughs>
ซื้ออันนั้นเต็มกันเลยระวังนะ
ว้าว ผู้ว่ามาตรวจงาน
ว่าโลลอยอันนี้
เกาลัดเยาวราชว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า ตัวนี้หวานมัน แซ่บ มันอยาก เท่าไหร่ก็ถุงนี่ ร้อยเศร้า
โลร้อยสาว
เครื่องโลร้อยเศร้าโลละสองร้อยสี่สิบบาท <laughs> ว้าว
หวานปะ
แต่ว่าย่ำหอยแซ่บเว้ย อันนี้บันนำคำใหญ่ เป็นตำบลใดบุนี่อันนี้นำคำใหญ่ แสดงว่าแต่ละซุ่มนี่เป็นตำบลได้พี่น้อง
ยางอ่อนที่หลัง
ซุ่มหนึ่งอืมซุ่มหนึ่งตำบลหนึ่ง
น้องหิน
น้อยเห็นเอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเจอกันพี่น้องผมอันนี้สำล้านอืม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ้าน